โครงการนี้เป็นโครงการที่กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้จัด สินค้าลดราคาสินค้าเพื่อช่วยประชาชนล็อตเจ็ดนะครับ ซึ่งมี สินค้ามากมายถึง หนึ่งหมื่น กว่ารายการทั่วประเทศนะครับ แต่ และช่วงนี้มีห้างสินค้าในท้องถิ่นที่ให้ความร่วมมือทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็มี ห้างสินค้าโมเดิร์นเทรดอย่างเทสโก้โลตัสอย่างบิ๊กซีอย่างแมคโครแล้วก็ห้างในท้องถิ่นก็คือกาฬสินธุ์พลาซ่านะครับ ที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลช่วยจัด รายการสินค้าลดราคา เพื่อให้ผู้บริโภคได้มาซื้อจับจ่ายนะครับ ซึ่ง สินค้าลดสูงสุดเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องผู้บริโภคนะครับ ได้ทราบแล้วก็ได้มา จับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้นะครับ ก็รัฐบาลก็เล็งเห็นถึงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโควิดนะครับ พี่น้องประชาชนก็มีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น ดังนั้นกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในเนี่ยก็เลยได้จัดสินค้าลดราคาช่วยประชาชนล็อตเจ็ดนะครับ ก็เป็นการช่วยบรรเทาค่าครองชีพให้ พี่น้องผู้บริโภคและผู้ที่รับชมอยู่นะครับ ได้มาจับจ่ายใช้สอย ระยะเวลานี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ สิ้นสุดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเวลาที่ยังทันนะครับ พี่น้องก็มาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ก็อยากประชาสัมพันธ์ว่า ในการซื้อสินค้าเนี่ยฝาก ผู้บริโภคดูเรื่องการปิดป้ายราคานะครับ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาก็สามารถร้องเรียนทางสื่อต่างๆไปได้นะครับ ทางเราก็จะได้มาเยี่ยม แล้วก็มาชี้แนะให้ผู้ประกอบการได้ทำตามระเบียบกฎหมายต่อไปครับ
ครับวันนี้
อ๋อ วันนี้มาช็อปจ่ายของใช้ในบ้านค่ะ ของใช้ในครัวเรือนเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าเขาวันนี้เขามี
อ๋อเห็น
โครงการ
รู้ค่ะ เห็นตามสื่อออนไลน์ สื่อทีวีค่ะ พอดีก็ เออ แล้ววันนี้เรามีเวลาเราก็เลยเข้ามา มาเห็นป้ายที่โลตัสเขาชัดเจนดีจากกรมการพาณิชย์เลยค่ะ ก็เลย โอ้ ก็โทรบอกเพื่อนๆว่าให้มาช็อปเลยนะ มันเป็นความจริงค่ะ เป็นสินค้าช่วยเราประหยัดด้วยค่ะ
ดีไหมครับที่รัฐบาลจัดโครงการอย่างนี้มา
ดีค่ะ ชอบเลยค่ะ อยากให้มีโครงการนี้เป็นระยะยาวหลายๆเฟสต่อเนื่องยิ่งดีค่ะ ค่ะ